สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับแต่วันนั้น ลงทุนไปวันนี้ก็จะลงถอนดูนะครับนะก็ไปแอบดูคนอื่นเขาถอนดูเนาะถอนได้ถอนได้ถอนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะลงถอนดูครับนะ ก็มีแอดมินปลอม มีพวก ตัวป่วนอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกหล่อลวงประมาณนี้แหละนะครับผมไม่รู้เหมือนกันโอเค ผมจะถอนเงินออกนะครับ ถอนขั้นต่ำที่100ครับนะผมมีที่104เนาะผมจะถอนนะครับ104นะเขาบอกว่า เงินจะจ่ายภายใน10 ถึง 30 นาทีนะครับนะจะกดถอนเลยนะครับ ลองดูว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับการจ่ายเงินสำเร็จนะครับ เงินจะเข้ากี่โมงไม่แน่ใจ ก็ ผมจะรอจนกว่าเงินจะเข้านะครับว่าเงินเข้าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ผลผลิตของคุณ สินค้าอันนี้ตัวที่เราลงทุนนะครับนะได้วันละ18นะครับ เงินออกมีประวัติไหม เดี๋ยวขอดู รายละเอียดก่อนนะครับ เงินออก มีประวัติไหมประวัติอยู่นี่นะครับประมวลผลนะครับผมถอนตอน 4:36 นะครับ 4:36 นะเราดูครับว่าใช้เวลานานแค่ไหนในการถอนเงินนะครับ นี่นะครับขอ refresh นะครับ โอเคเงินเข้าแล้วนะครับ เงินเข้าตอน 3:39 นะครับเงินเข้าภายใน3 นาทีนะครับ 3-4 นาทีนะครับประมาณนี้นะครับ ไวครับเข้าไวนะครับ มีคนคอมเมนต์ว่าเชลลูเซอร์เปล่า ผมจะตอบยังไงดีอะครับ คือวงการเนี้ยไอลงทุนแล้วก็ รับเงินปันผลเนี่ยนะครับ แต่ว่าเชลลูโซก็ว่าก็ใช่ เชลลูโซเนี่ยแม้แต่ MML หรือ MLM พวก กิฟลิน อะไรพวกเนี้ยนะครับธุรกิจเครือข่ายอ่ะใช่หมดแหละใช่หมดแหละนะครับแต่ว่าเขามีสินค้าแค่นั้นเอง แต่ว่าพวกนี้เนี่ย คือเขาเรียกว่าเว็บฮิปเลยเนาะนะครับเสี่ยงเอาครับเสี่ยงเอาครับ ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะบินตอนไหนนะครับผมรู้อย่างเดียวตอนมันจ่ายนะครับแต่ผมไม่รู้ตอนที่มันไม่จ่ายนะ ผมไม่รู้ตอนที่มันจะบินตอนไหนไม่รู้นะครับ โอเคเผื่อใครสนใจนะครับผมบอกแล้วว่าถ้าจะลงทุนตั้งแต่ต้นนะ ก็ สมัครมาเนี่ยได้ฟรีเท่าไหร่เนี่ยขอดูกันนะ ผมก็ลืมแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีใครลงทุนตามผมผมก็เลยไม่จำเลย <laughs> อ้าวมาขอดูข้อมูลหน่อยครับเมื่อกี้ผมเจออยู่เหมือนกันขอย้อนกลับไปหน่อยครับนี่ นะครับ สมัครมารับฟรีที่ เท่าไหร่เนี่ย50 บาทครับ50 บาทเนี่ยเราลงทุนมาอีกที่320 บาทก็จะเป็น370ก็สามารถลงทุนในแพ็กเกจที่นี้ได้เลยนะครับ ถอนขั้นต่ำ100นะครับนะ แล้วก็เวลาถอนคือ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการถอนนะครับนะ ก็ ลงทุนขั้นต่ำ370ลงทุนสูงสุดที่ 18,000 18,000 11,800นะครับรับวันละ715นะครับนะก็ถอนได้ทุกวัน ตั้งแต่แพ็กเกจที่ 2เป็นต้นไปอ๋อนี่30เนาะ60แพ็กเกจที่3เป็นต้นไปเนี่ยถอนได้ทุกวันครับนะ ส่วนแพ็กเกจอื่นก็สะสมให้ครบ100 100ค่อยถอนนะครับ โอเคแค่นี้นะครับ